สวัสดีค่ะทุกคน ลุงเด้งป้าไก่อยู่กันที่ Gourmet Market ค่ะ เขามี แปด ชุดไหว้และเมนูมงคลรับตรุษจีนตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ เริ่มที่ชุดไหว้สุดพรีเมียมราชามหาโชค ชุดไหว้เสกสุขรวยทรัพย์รับโชค ชุดไหว้ซีฟู้ดบารมีเศรษฐีเงินล้าน ชุดไหว้รวยมหัศจรรย์ทันใจ ชุดไหว้บันดาลสุข ชุดไหว้มงคลมหาโชค ชุดไหว้วาสนาพารวย ชุดไหว้เปิดประตูเศรษฐี ขนมมงคลรับตรุษจีนเช่น ขนมปุยฝ้ายก้อนทอง ขนมมะลัวทองคำ ขนมเปี๊ยะยักษ์สองกิโล เปี๊ยะส้มเศรษฐีมั่งมีโดยเชฟเพนนี เศรษฐีขนมเทียนทรัฟเฟิล ขนมปุยฝ้ายปลาคาร์ฟมงคลก็มีค่ะ ผลไม้มงคลต่างๆ จะจัดเองหรือเลือกแบบที่เขาจัดชุดใส่เป็น gift box ให้ก็ดูสวยหรูเหมาะกับการเป็นของไหว้หรือจะนำไปฝากให้กับคนที่เราเคารพรักก็ดีค่ะ ขนมหวานมงคลแบบ gift box กระต่ายมงคลหยกขาว ของมงคลอื่นๆอีกเพียบ เมนูพิเศษจากภัตตาคารไทยสกาล่า เสิร์ฟคู่กับคะน้าราดน้ำมันหอย เส้นคีโต และชานมมะพร้าว มาเลือกหากันได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้น มาที่เดียวได้ของครบต้องที่ Gourmet Market ทุกสาขาค่ะ